อุ้ย
はい。はい。はい、ビーちゃん。
อาริกาโตโกไซมัสนี่เราได้ด้วยนะคะทุกคน
はーい。うん。<laughs> ちゃんとルックしてくださいよ。
ทุกคนนี่
はい、ビーちゃん。
อาริกาโตโก
みんな同じだよ。
ビーちゃんもですか？
ไซมัสอ้า
みんな、みんな子供だからみんな同じに。
ママはみんなベイビーだから一緒だって。
うん、全部同じよ。分け隔てない。
นี่ ปีก่อนได้สองซองนะคะ ปีนี้ได้สามซอง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะก็จะเป็นวันสิ้นปีนะคะทุกคนวันนี้นะคะบีก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ หรือว่าแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะว่าวันปีใหม่ของญี่ปุ่นนะคะ เขาจะทำอะไรบ้างจะซื้ออะไรที่ไหน จะไหว้พระไหมจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโมจินะคะ ที่ไว้สำหรับปีใหม่สำหรับคนญี่ปุ่นเนาะ แม่ย่าพามาซื้อนะคะ มีอันเล็กด้วยนะคะทุกคน ลูกน่ารักน่ารัก นำไปไหว้พระกัน คนจะมาซื้อเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของดอกไม้นะคะทุกคนนี่มีคนมาซื้อเยอะเลย อันนี้อันใหญ่นะคะ
話のをつけないわ、お前。
หลังเราซื้อจะโมจิมานะคะเราก็จะมาแกะ
誰が置いてかないよ。でも、
แบบนี้
これは。
แกะหมดเลยนะคะ
割れていいじゃん。だからな、あの、本物なんだから。
いいけど。
แกะโมจิ
持ってったばあば。
นี่แล้วก็
持ってってない。
แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคน
あげたもん、そこ。
まだあげないよ。
แล้วเราก็จะแรปแบบนี้
そこは秋夫さんあげてください。
นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ติดประตูหน้าบ้าน แล้วก็จะลงไปติดที่บริษัทข้างล่างบ้านนะคะ อันนี้คือเป็นอันเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนในวันขึ้นปีใหม่นะคะ เปลี่ยนทุกปีนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันค่ะ นี่นะคะของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหล้าโมจิ
うん。
เกลือ แล้วก็ข้าวนะคะ นี่นะคะเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนดอกไม้นะคะ เปลี่ยนข้าว เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนโอซาเกะนะคะ น่าจะคล้ายๆกับปีใหม่บ้านเรานะคะ ที่ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะคะ เอาพระลงมา
今年も
ทำความสะอาดนะคะทุกคน
皆健康で災難は湘南、
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ
湘南は無難で。
นี่นะคะ ข้างหน้าประตูเนาะที่บีไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่ก็เอามาห้อยข้างหน้าหน้าออฟฟิศนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ อันเดียวกันกับที่บีห้อยตรงหน้าบ้านชั้นบนนะคะ นี่เลยค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ โมจิ แบบนี้ นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนวัดนะคะ หรือว่าเป็นพระประจำตระกูลของสามีวีนะคะเนาะวันนี้ก็ปีใหม่เราก็เอาโมจินะคะมาไหว้เจ็ดอันเนาะอันนี้ก็จะเป็นองค์แรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของที่ดินนะคะ เทพเจ้าแห่งที่ดิน อันนี้ก็เทพเจ้าแห่งการแบบขอลูกนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกขอเอ่อให้ดูแลเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ อยากได้รถใหม่หรือว่าความปลอดภัยนะคะ เกี่ยวกับรถこれ勉強でしょอันนี้ก็ขอในเรื่องของการเรียนนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับเอ่อขอให้สอบได้สอบติดอะไรเงี้ยเด็กๆทุกคนก็
飲み物と繰り返す。
จะมา
うん。
จะมาขอที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงกลางเนาะแต่จะไม่มีแต่คือจะเป็นเทพเจ้าแห่งภูเขานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
マネー、現金。
เป็นเทพเจ้าแห่งเงินนะคะ การเงินนะคะ การเงินการทอง เรื่องของบริษัทอะไรต่างๆ ก็จะขอได้ตรงนี้ แล้วก็เป็นอันนี้สุดท้ายนะคะ ก็จะขอองค์นี้ก็จะเป็นสูงสุดเลยนะคะ ก็จะขอได้ทุกอย่างนะคะ ทุกคน นี่ทั้งหมดก็จะมีเจ็ด เจ็ดอย่างนะคะ ของที่บ้านเนาะ แต่ทุกบ้านอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของบ้านของสามีบีก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่เมื่อกี้นะคะ สามีได้บอกว่าเอ่อให้ขอกับองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สูงสุดเนาะว่าขอให้มีคนติดตาม YouTube เยอะๆนะคะ แล้วก็ให้มีแบบว่าให้ได้เป็นยูทูบเบอร์นะคะ มีคนติดตามเอ่อแสนคนล้านคนนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ จะได้สำเร็จเร็วๆเนาะเดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยค่ะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนหลังจากใกล้ๆเนาะพระก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นที่ดินของสามีนะคะ ที่จะติดถนนตรงนี้ก็จะเป็นบริษัท แต่ก่อนก็จะเป็นเอ่อเป็นออฟฟิศแต่ก่อนนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็น นี่เป็นรางรถไฟนะคะ สมัยก่อน แบบนี้นะคะทุกคน มีนะ แบบนี้นะคะ เหมือนเหมือนบ้านเราตอนนี้เลย แต่บ้านเขานี่แบบเปลี่ยนไปหลายอย่างละ นี่นะคะต้องยาวไปถึงนี่เลยนะคะทุกคน นี่ แบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นรางเก่าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นนะคะ แฟนบอกว่าสามีบอกว่าถ้าสมมุติว่าเวลามีรถไฟมาเนี่ย คือ บ้านนี่สั่นสะเทือนเลยนะคะ ตอนสามีตอนเด็กๆนะคะ นี่ ไปเกะ ใช่เด้อ ค่ะตอนนี้นะคะ ก็สถานที่แปลกๆเนาะเพราะว่าวันนี้นะคะบีมาอยู่ที่บ้านแม่ย่านะคะ ทุกคนเสียงก็จะ เสียงดังนิดนึง เสียง YouTube ด้วยเสียงโทรทัศน์ด้วยนะคะ เป็นวันที่สองเนาะวันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ด ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วก็ ตอนนี้เวลาก็หกโมงเย็นแล้วนะคะบีก็กำลังจะกินข้าวเนาะ เป็นเมนูอาหารญี่ปุ่น <laughs> โอเคเหรอ <laughs> ทุกคนมองนะคะ แล้วก็เงียบหมดเลยนะ
何？
<laughs> เพราะว่าบีอัดวิดีโอเนาะ
もう一杯。
เดี๋ยวไปรอดูอาหารกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะเราจะมีอะไรบ้างนะคะ เอ่อปีนี้ก็จะเป็นปีที่สองนะคะ ที่บีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ปีที่แล้วยังไม่ได้มีวีซ่านะคะ แต่ว่ามาเที่ยวเนาะมาเคาน์ดาวน์ที่นี่นะคะ แต่ว่าปีนี้มีวีซ่าแล้วก็เลยอยู่ที่นี่เลย พร้อมกับเด็กหนึ่งคน อยู่ในท้องด้วย เดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนอาหารเราก็วันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ ที่ขาวๆคือผงชูรสนะคะ ทุกคนโอชิงโกะ สลัด แล้วก็ซาซิมินะคะ ปลาย่าง แล้วก็วันนี้ก็จะพากันดื่มเครื่องดื่มกันนิดหน่อยนะคะ โอซาเกะเนาะ เดี๋ยวบีขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
はい。お疲れ様でした、今年も。はい、はい。
乾杯です
乾杯。
โยเกิร์ตです ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะ ของเวลาญี่ปุ่นเนาะ บีก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ นอนรอเวลาแล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ตอนนี้เนาะ เราก็จะถึงเวลาการกิน โซบะเดโชเดี๋ยวดิ กินโซบะนะคะ เป็น เส้นของญี่ปุ่นเนาะโซบะญี่ปุ่น ทุกๆปีของปีใหม่นะคะ รอถึงเวลา แล้วก็รอให้ถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาแล้วนะคะโซบะ
どうだろう。なあ、
ごびょうだ。
七面体ついてるからどうだろうな。
ならない。
なったよ。なりました。
なった。新年明けまして。
明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。
お、面白いマスクしてる。
おい、横浜。ナム仏ナム法ナム僧ナムクオン実上本寺邪眼に仏。
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ คือปกติปีที่แล้วนะคะ หรือว่าทุกๆปีนะคะ ก็จะเดินไปวัดที่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็จะไปตีฆ้องเนาะตามประเพณีของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังไงก็ปีนี้นะคะ Happy New Year นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะก็ยังไงก็บีขอตัวนอนก่อนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ดึกแล้วเอ่อไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บีด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้านะคะ โอไฮโอโกไซมัสของเวลาญี่ปุ่นนะคะทุกคนนี่อาหารเช้าของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีซาซิมิเหมือนเดิมเนาะโคเรนนาไม้หน้านี้ดาเดียง
これはアワビかな。
อาวาบีแล้วก็อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ
だからこれも
เหมือนอันนี้น่าจะเป็นถั่ว
集めようと思って集めてこういう自然が回ってきて
ซาซิมิ
みんなこう来るだな。
แล้วก็ตอนเช้าของวันที่หนึ่งนะคะของ
やりやろうと思ってできない。
ปีสองพันสองร้อยยี่สิบ
流れの中に入ってくる氷だからでかくなるとこは自然とでかく
でかくなるんだよな。焦ってでかくしべとかじゃない。
ทุกคนก็จะมีแก้วคนละใบเนาะ
人が人を呼ぶというか知らないけど。
でその逆な、悪くなればどんな努力しても悪く
Happy New Year อีกครั้งนะคะทุกคน
もうどんな手だ。だから結婚しない人間は絶対ダメ。
อันนี้ก็คือทาซูโนโกะนะคะ ชื่อเนาะ
結婚しない
สามีชอบมากแต่บีจะได้กินครั้งแรกในชีวิตนะคะ
結婚しないと何ぼよ
นี่นะคะทุกคนก็โอซาเกะเนาะเราก็จะดื่มนะคะในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะของปีใหม่เนาะก็เดี๋ยวรอชนแก้วนะคะเพื่อตามประเพณีของญี่ปุ่นนะคะทุกคน
お願いします。
ด้วยนะ
今日は
มาม่าบลูทูธ
はいはいよろしく。
今日二度じゃない。
これ
初めて。
カッパ。
昨日朝
名前
昨日ご苦労さんじゃん。あ、今年一年ありがとう。
うん。
เรามีซองนะคะทุกคน
はい。
ありがとうございます。
はい、ちかちゃん。
はい、ちかちゃんです。
はい、よっちゃん。
よっ
よっちゃんじゃない、ちのちゃんじゃん、先に。ね。
はい、よっちゃん。
はい。
はい。で、ママ。はい、ママ。
はい。
はい。はい、ビーちゃん。
ありがとうございます。นี่เราได้ด้วยนะคะทุกคน
ちゃんとルックしてくださいよ。
เฮ้ย ได้คืนด้วยนะคะมี
千円ですか。
あらまあ。
おどうもパパの多いぞ、ママにくれた。
ばあば本当に気持ちだけくれたよ。
気持ちでさんまん円じゃすごいじゃん、みんなより多いんだから。
そう。
あ、ビーちゃんもいいね、ビーちゃんは。
ได้อีกซองแล้ว
ばあばなんかだってひゃくまんもらったんだよ。
普通に気持ち。
ああ、ありがとうございます。いいね、俺が多くくれて。
えー、แม่ย่าแจกซองนะคะทุกคน
はい、ビーちゃん。
ありがとうございます。
みんな子供だからみんな同じに。
ママはみんなベイビーだから一緒だって。
うん、全部同じよ。分け隔てない。
ปีก่อนได้สองซองนะคะ ปีนี้ได้สามซอง
いいよと思ったけど、ばあばににじゅうまんあげるのを
แต่ว่าบีกินไม่ได้นะคะ นี่ก็เลยได้กิน
じいじのお墓の方にね、ちょっとね、足させてもらったの。
โมจินะคะ ปีใหม่
おしるこだよ。
ฮะ
おしるこ。
じいじのお墓ひゃくまんぐらいかかったからね。
おしるこ。
おしるこ名前でしょ。
私もほら。
じいじはでかいお年玉よ、今年は。
一律のごごせんえんにしたけども、やっぱ水物のあの建てられたからあれも嬉しい。
ค่ะทุกคนหลังจากที่บีกินข้าวเสร็จนะคะ ข้าวเช้าเสร็จเนาะบีก็รอเวลานะคะ ที่บ้านก็จะรอเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ของวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ ของปีใหม่เนาะก็จะกลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลับมาไหว้ขอฤกษ์ขอชัยนะคะ กลับมาขอพรนะคะ ขอให้มีชีวิตที่ดีนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอเรื่องการเรียนอะไรต่างๆนะคะ ของเด็กๆนะคะ แต่บีก็ไม่ทราบนะคะว่าทุกบ้านที่ญี่ปุ่นจะเป็นเหมือนบ้านของบีไหมนะคะ แต่ว่าที่บ้านบีนะคะก็จะทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ก่อนหน้านี้บียังไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าทุกๆปีนะคะแม่ย่าบอกว่าก็ทำแบบนี้ ส่วนของที่ไหว้นะคะก็จะเป็นข้าวสารเนาะแล้วก็เกลือ แล้วก็โอซาเกะนะคะ
はい、できた。
เมื่อวานนะคะบีก็ได้มาไหว้โมจินะคะ แต่ว่าพอมาพอมาวันนี้นะคะ คือโมจิหายนะคะไปสามที่เนาะสามองค์ ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะ คือหายทั้งกระดาษหายทั้งโมจิเลย สงสัยลมพัดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ
弁天さんあるじゃん。
え、置いたじゃん。
持ってきた。なんかそっち運んで。
มาช่วงเย็นของวันที่หนึ่งมกรานะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันดื่มเล็กๆน้อยๆนะคะ ทานข้าวร่วมกันอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าเด็กๆก็เป็นวันหยุดเรียนเนาะแล้วก็ สามีก็หยุดงานนะคะ คือทุกคนก็หยุดงานกันนะคะ ก็เลยจะเป็น วันกินข้าวพร้อมครอบครัวแล้วก็หลายๆวันอีกหลายๆวันนะคะทุกคน เดี๋ยวบีขอตัวกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year อีกรอบนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
綺麗だね。
Good night.
赤色。